สวัสดีค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้ใบลัคนาสีผุดผ่องยำมะเขือยาวค่ะนำมะเขือยาวไปย่างหรือไปเผา แล้วแกะเปลือกออกจัดไว้ในจานอย่างนี้นะคะ แล้วก็เตรียมเตรียมเครื่องยำประกอบด้วยหมูสับหรือไก่สับนะคะ กุ้ง น้ำยำก็คือน้ำปลา น้ำตาล มะนาว พริกขี้หนู กระเทียมนะคะ พริกขี้หนูกระเทียมก็หั่นให้ละเอียดผสมเป็นน้ำยำนะคะ แล้วก็ กุ้งแห้งตำละเอียดนะคะ หอมแดงแล้วก็หอมผักชีค่ะ ผสมทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ใส่ใส่พร้อมใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็เคล้าให้เข้ากันนะคะ ทั้งหมูสับกุ้ง หมูสับหรือไก่สับกับกุ้ง แล้วก็หอมแดง หอมผักชีก็เคล้าให้เข้ากันกับน้ำยำนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นำไปราด ไปราดบนมะเขือยาว เนี่ยค่ะ ค่ะ เคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ราดบนมะเขือยาวที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ นำไปราดบนมะเขือยาวที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ราดบนข้างบนเลยค่ะ แล้วก่อนจะทานก็โรยด้วยกุ้งแห้งตำละเอียดนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ ยำมะเขือยาว เมนูง่ายๆ ทำทานเองได้ที่บ้าน บายลัคนาสีผุดผ่อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ฝากกดติดตามกดหัวใจท่านที่ชมคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดหัวใจถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ